สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนบวกหลักสิบล่างในสูตรเดียวกันนะครับ มีตัวเลขเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบแนวทางสูตรไหนนะครับค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับผมแต่ละคนก็อาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบบนสามครั้งนะครับบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาหลักสิบบนกับหลักสิบล่างสองหลักนี้เท่านั้นนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะครับย้อนมาดูสถิติย้อนหลังที่ ผมทำไว้นะครับ งวดแรกนะครับทั้งสองสูตรเลยนะครับ ได้ตัวเลขเดียวกันคือได้เลขสี่ กับได้เลขสี่นะครับดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าเลขสี่ มันจะมาสิบบนหรือมันจะมาสิบล่างนะครับไม่ ไม่หลักใดก็หลักหนึ่งนะครับผลรางวัลงวดนี้ออก ห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับเลขสี่ที่คำนวณได้นะครับมาเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับงวดแรกนะครับ มาสิบล่างนะครับงวดแรกเนี่ยเข้าสิบล่าง งวดถัดมานะครับ ทั้งสองสูตรนะครับก็คำนวณได้เลขเดียวกันคือได้เลขหนึ่ง กับได้เลขหนึ่ง นะครับมาดูมาลุ้นกันนะครับว่าเลขหนึ่งจะมาสิบบนหรือสิบล่างนะครับ ผลรางวัลออกสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับเลขหนึ่ง เข้าที่สิบบนนะครับ ตัวเลขมันได้เหมือนกันนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขแปดสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันนะ นั่นหมายความว่าตัวหนึ่งก็จะมาสิบบนตัวหนึ่งก็จะมาสิบล่างนะครับ เอางวดนี้นะครับ เลขแปดกับเลขหนึ่ง รางวัลออกสี่หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขหนึ่งเห็นไหมครับนี่เลขหนึ่งเข้าที่สิบบน เลขหนึ่งเข้าสิบบน เลขแปดตรงนี้เข้าที่สิบล่างนะครับมันก็แยกกันนะครับ ตัวหนึ่งเข้าบนแล้วตัวหนึ่งก็จะต้องเข้าล่างนะครับ งวดถัดมา ทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขเดียวกัน คือได้เลขห้ากับเลขห้านะครับ ผลรางวัลออก หกห้าสองห้าห้า งวดนี้ สิบบนกับสิบล่างตัวเดียวกันนะครับ คือได้เลขห้ากับเลขห้าก็ถูก ทั้งสองหลักนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขตัวเดียวกันอีก คือได้เลขเจ็ด กับได้เลขเจ็ดนะครับ มาลุ้นว่าเจ็ดมันจะมาทางไหนนะครับ ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามเจ็ดสาม ผลปรากฏว่าเจ็ดมาทั้งบนมาทั้งล่างนะครับ อยู่ในหลักสิบทั้งสองทั้งสองหลักเลยนะครับ สิบบนก็เจ็ด สิบล่างก็เจ็ดนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า สูตรที่สองได้เลขศูนย์อ่างวดนี้ตัวเลขไม่เหมือนกันก็อย่างที่ผมบอก ตัวหนึ่งจะมาบนตัวหนึ่งจะมาล่างนะครับ มาดูว่าตัวไหนเข้าบนนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้านะครับ เลขเก้านะครับ มาในตำแหน่งสิบล่างนะครับ เลขเก้า แม้มันจะออกหลักร้อยบนเราก็ไม่นับนะครับ เราเอาแค่สองหลักนี้คือหลักสิบบนหลักสิบล่างเท่านั้น สูตรที่สองเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์มาเข้าที่หลักสิบบนนะครับ ศูนย์ก็มาสิบบน ก็ถูกทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ สูตรที่สองได้เลขเจ็ด ตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับ มาดูว่าตัวไหนจะเข้าบน ตัวไหนจะเข้าล่างนะครับ ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หกเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขศูนย์สูตรที่หนึ่งเห็นไหมครับ มาเข้าที่สิบบน เลขศูนย์เข้าสิบบน ดังนั้นเลขเจ็ดจะต้องเข้าล่างนะครับ เลขเจ็ดจะต้องเข้าล่างสถานเดียวนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งเห็นไหมครับ เลขเจ็ดก็มาสิบล่างนะครับ มันมาสิบบนเหมือนกันไม่ได้เนาะ มันมาออกแค่ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขหก สูตรที่สองได้เลขหนึ่ง ตัวเลขไม่เหมือนกันอีกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า หลักสิบบนหนึ่งตัว หลักสิบล่างหนึ่งตัวแน่นอน ผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้าหกห้านะ เลขหกตัวแรกสูตรที่หนึ่งเข้าที่หลักสิบล่างนะครับ นี่เลขหก สูตรที่สองเลขหนึ่งนะครับ มาเข้าที่สิบบนนะครับหนึ่งก็มาอยู่ที่สิบบนนะครับ ถูกอีกทั้งสองสูตร มาดูงวดล่าสุดนะครับ ทั้งสองสูตรคำนวณได้เลขเดียวกัน ได้เลขเก้า กับได้เลขเก้า มาดูว่าเลขเก้าจะมาบนหรือจะมาล่างนะครับ ผลรางวัลออก เก้าศูนย์สามเก้าเก้า นะครับ เลขเก้ามันเข้าที่สิบล่างนะครับ ถึงแม้มันจะ เข้าหลักหน่วย เพราะว่ามันเบิ้ลด้วย หรือออกหลักร้อยก็ไม่เป็นไรเนาะ เลขเก้า แต่ที่แน่ๆก็คือเข้าสิบล่างตามสูตรเลยนะครับ สูตรสิบบนหรือสิบล่างไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ สถิติก็ถือว่าเข้าดีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดรวดนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่ในงวดวันที่ หนึ่งนะครับมิถุนายนนะว่าทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นนะครับ เลขสาม บวกหลักร้อยบนเลขศูนย์นะบวกร้อยบนสามครั้ง ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง สามครั้ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองนะครับก็คือเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกเลขแปดคงที่นะครับ สามบวกเก้าได้สิบสองนะครับ สิบสองนะครับก็เป็นสิบสาม สิบสามก็เป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกสาม สามสิบหก สามสิบหก บวกหนึ่ง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกอีกแปด สี่สิบห้า ได้เลขห้า ได้เลขห้าเป็นเลขเด่นตัวแรกนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าห้า มันจะมาสิบบน หรือมันจะมาสิบล่างนะครับอันนี้ก็ต้องไปคิดเอานะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นนะครับเลขสาม มาบวกหลักร้อยบนเลขเก้า มาบวกหลักสิบบนเลขศูนย์มาบวกหน่วยบนเลขสาม มาบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขสามบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหนึ่ง ตัวสุดท้ายบวกเจ็ด สูตรนี้บวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่นะครับ สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกสามสิบห้า สิบห้าบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดก็เป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสาม สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง บวกอีกเจ็ดนะครับสี่สิบสอง บวกอีกเจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ถูกหรือเปล่านะครับ สาม เก้า สิบสอง สิบสองก็เป็นสิบห้า สิบห้าก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามแปด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่เอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองเดี๋ยวผมดูสูตรดิผิดหรือเปล่านะครับ หมื่นร้อยบนสิบบนหน่วยบน หน่วยหน้าที่หนึ่ง ร้อยท้าย อ่านั่นไงร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะครับตรงนี้ บวกกันสามครั้งนะครับ ผมก็มาขีดอยู่สองครั้งนี่ผิดพลาด ผิดพลาดก็แก้ไขนะครับ ตรงนี้หลักร้อย สามครั้งนะครับหลักร้อยตรงนี้ หลักร้อยตรงนี้สามครั้งสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้สิบสี่ขออนุญาตลบนะครับ เพราะว่าบวกไปแล้วตัวเลขมันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ขอลบ ถ้าบวกผิดก็ผิดเลยนะครับสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ สูตรก็บอกอยู่ร้อยท้าย ครั้งที่สองคูณสามนะครับ ผมไปขีดสองเส้นแล้วก็เลยบวกผิดนะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ สิบ สิบสอง สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้านะครับ ได้ยี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก อีกสามก็เป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวกอีกเจ็ดนะครับ ห้าสิบหก อ่า โอเค ถูกต้องคราวนี้นะครับ มันจะต้องได้เลขหกนะครับ มันจะต้องได้เลขหกนะครับ อ่า ตรงนี้ได้เลขหก แนวทางสูตรสิบบนสิบล่างที่มีตัวเดียวนะครับ สูตรใหม่นะครับผมสูตรใหม่ เพิ่งลงงวดนี้งวดแรก สูตรที่หนึ่งได้เลขห้า สูตรที่สองได้เลขหก ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าตัวหนึ่ง อาจจะมาสิบบน หรือตัวหนึ่งอาจจะมาสิบล่าง แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะ ท่านผู้ชมต้องไปเทียบหลักสิบหลักหน่วย เอาไปเทียบหลักสิบบนหลักสิบล่างเอาเองนะครับ สูตรผมก็ลงให้ไปก็น่าจะชัดเจนอยู่นะครับ ย้อนไปดูคลิปก็น่าจะรู้เลยว่าตัวไหนอยู่หลักสิบบน ตัวไหนอยู่หลักสิบล่างนะครับ ก็ขอให้มาแล้วก็แล้วกันนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมถูกรางวัลกันทุกคนนะครับ สูตรไหนที่ ดูแล้วมันมีโอกาสที่จะเข้านะครับ ก็เอามาลงแบ่งปันให้ดูนะครับ ใครชอบก็เลือกนำไปใช้งานเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สูตรคำนวณนะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับ สูตรใหม่ๆก็ลงให้ทุกวันนะครับ ชอบแนวทางก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ ท่านใดที่กดติดตามไปแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผม เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวจะไปดูสูตรหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนนะ หน่วยบนหน่วยล่างยังจะมีอีก เอามาไว้เทียบกับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ